ครับ เชิญท่าน นรเศรษฐ์ ปรัชญากรอภิปรายครับ ท่านนรเศรษฐ์ได้มีหนังสือขออนุญาตฉาย PowerPoint เพื่อประกอบการ อภิปรายด้วย ผมอนุญาตตามข้อบังคับ ข้อ ห้าสิบห้า เชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภานะครับ ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกครับ กองทุนประกันสังคมเป็นกองทุนที่มีเงินหมุนเวียนมากกว่า สองจุดสาม ล้านล้านบาทนะครับมีเงินของผู้ประกันตนเข้ามาในกองทุนต่อปีกว่าแสนล้านบาท และเป็นกองทุนที่เป็นที่พึ่งของแรงงานไทยมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านชีวิต สำหรับหลักคนหลายคนในประเทศนี้นะครับ กองทุนประกันสังคมเป็นเหมือนตาข่ายรองรับความมั่นคงในชีวิตหรือว่า safety net นะฮะที่คอยจัดหาความต้องการขั้นพื้นฐาน ในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษายามป่วยไข้การใช้จ่ายเพื่อลูกหลานนะครับแล้วก็การรองรับยามตกงานแล้วก็บำนาญยามชราภาพด้วย กองทุนประกันสังคมก็เป็นเหมือนสวัสดิการที่รองรับชีวิตของประชาชนนะครับของแรงงานตั้งแต่ปัจจุบันยันอนาคตตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย และเป็นสวัสดิการที่ประชาชนคนทำงานต้องกัดฟันจ่ายเงินเข้าสมทบกองทุนในทุกๆเดือน แต่ท่านประธานครับ แม้กองทุนประกันสังคมจะสำคัญถึงขนาดนี้ แต่ดูเหมือนว่าการบริหารกองทุนประกันสังคมในช่วงปีที่ผ่านมาจะไม่ได้ทำไปเพื่อคนกว่า ยี่สิบสี่ ล้านชีวิตอย่างแท้จริง ทำให้ตอนนี้สังคมเริ่มวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงความคุ้มค่าความโปร่งใสในการใช้งบประมาณของกองทุนประกันสังคมตลอดหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่เรื่องตึกประกันสังคมที่ราคาเกินราคาตลาดด้วยมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้าน แอปประกันสังคมที่แพงอันดับต้นๆของแอปภาครัฐไทยด้วยมูลค่า แปดร้อยห้าสิบ ล้าน ปฏิทินประกันสังคมที่แจกเกษตรกรอีก สี่ร้อยห้าสิบ ล้านที่ล่าสุดเป็น ห้าร้อย ล้านแล้วนะครับเพราะว่าท่านอดีตรัฐมนตรีบอกว่าแม้ผู้ประกันตน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้ยกเลิกปฏิทินประกันสังคมแต่ต้องไม่ละเลยเสียงส่วนน้อยก็เลยทำต่อ จนกระทั่งล่าสุดตอนนี้ครับมีข่าวใหม่มาอีกแล้วครับท่านประธานครับ นั่นคือเราพบข้อสงสัยในการจัดซื้อจัดจ้างระบบ ไอ ที สองร้อย ล้านของประกันสังคม เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อไม่นานมานี้ครับท่านประธานครับสำนักงานประกันสังคมมีความเห็นว่าจะจัดซื้อโครงการด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ สาม โครงการนะครับรวมมูลค่าถึง สองร้อย ล้านบาท และหนึ่งในนั้นมีโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า Web Application Firewall ที่ทางบอร์ดมองการไกลมากครับ จัดให้มี Concurrent Session ถึง เจ็ดสิบสอง ล้านคือพูดง่ายๆว่าเว็บไซต์เนี่ยสามารถ รับการเชื่อมต่อได้ เจ็ดสิบสอง ล้านการเชื่อมต่อต่อวินาทีนะครับเป็นการขยายเซิร์ฟเวอร์เพื่อเตรียมเพิ่มประสิทธิภาพระบบความปลอดภัยเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวและเพื่อรองรับอัตราการเติบโตของผู้ประกันสังคมที่อาจจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีก ห้า ปีข้างหน้า เป็นยังไงครับ ประกันสังคมจะพัฒนาระบบฟังเว็บแรกก็ดูเข้าท่าดีนะครับแต่คิดไปคิดมาจากเข้าท่านะครับผมว่าดูกลายจะเป็นเข้ากระเป๋าใครหรือเปล่า เพราะเราจะเห็นว่าความไม่สมเหตุสมผลเห็นความแปลกอยู่หลายจุดมากจากการจัดซื้อจัดจ้างของประกันสังคมในครั้งนี้นะฮะมาเริ่มกันที่แปลกที่หนึ่งนะครับ โครงการไม่คุ้มค่า ประกันสังคมทุ่มงบเพื่อให้คนไทยสามารถเข้าใช้ระบบพร้อมกันได้เจ็ดสิบสองล้านการเชื่อมต่อ ซึ่งมากกว่าจำนวนคนไทยทั้งประเทศอีกครับ แถมสถิติที่ผ่านมามีการเชื่อมต่อในช่วงพีคที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่ทราบไหมครับ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย connection per second นะครับหรือว่า ห้าพันสามร้อย เข้ามาเชื่อมต่อในเว็บไซต์พร้อมกันเพียง ห้าพันสามร้อย ครั้งเท่านั้นเองต่างกับที่ประกันสังคมตั้งเป้าหมายไว้เป็นหมื่นเท่าเลย แล้วทำไมเราต้องซื้อสเปคที่เผื่อการเชื่อมต่อที่มากขนาดนี้ แปลกไหมครับ มากไปกว่านั้นครับท่านประธานครับ ที่ประชุมอนุกรรมาธิการประกันสังคมในการประชุมที่ผ่านมานะครับมีการบอกอีกว่าเหตุผลที่ต้องสำรองการเชื่อมต่อไว้เยอะเพราะว่าคำนวณไว้แล้วว่าอีกห้าปีเนี่ยจะมีผู้ประกันตนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ในขณะที่ประเทศไทยเราเองเพิ่งเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างเต็มรูปแบบเมื่อปีที่แล้ว อัตราการอัตราการเกิดของประชากรไทยก็ลดลงตลอดมาจนปีที่แล้วนะครับ Global Statistics รวบรวมข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติบอกเลยว่าตั้งแต่ปี สองสี่เก้าสาม ถึง สองห้าหกเจ็ด เนี่ยพบว่าไทยมีอัตราการเกิดน้อยที่สุดเป็นอันดับที่สามนะครับจาก แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ทำให้เห็นว่าแรงงานไทยเนี่ยอยู่ในภาวะถดถอย ทำไมบอร์ดประกันสังคมกลับมองว่าผู้ใช้แรงงานจะเพิ่มขึ้นนะครับและพร้อมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลนะครับทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลเนี่ยสวนกระแสความจริงที่เกิดขึ้น แปลกไหมครับ แปลกที่สองนะครับ โครงการนี้ไม่ชอบมาพากล เมื่อสืบไปสืบมานะครับเราพบว่าในการจัดซื้อจัดจ้างระบบซอฟระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ด้านความปลอดภัยในไซเบอร์ครั้งนี้เนี่ย มีการไปสอบราคากับบริษัทอะไรรู้ไหมครับ บริษัทที่ขายอาวุธครับ แทนที่จะเป็นบริษัทไอที แปลกไหมครับ และที่ผมได้ยินมาอีกก็คือว่ามีการขู่จะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดปิดปากคนที่เอาเอกสาร ที โอ อาร์ สัญญาจัดซื้อจัดจ้างมาเปิดเผยให้ประชาชนรู้อีกด้วย ซึ่งในฐานะองค์กรที่ใช้เงินของแรงงานไทยอยู่สิ่งที่ควรทำควรจะเปิดเผยไม่ใช่ความไม่ใช่พยายามที่จะปกปิด แปลกไหมครับ แปลกที่สามนะครับ โครงการที่ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม หากมองมากไปกว่านั้นเนี่ยการใช้งบประมาณจำนวนมากถึงสองร้อยล้านก็ดูจะเกินตัวด้าน ไอ ที ของสำนักงานประกันสังคมในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการดำริจะใช้เงินขนาดนี้นะครับ เพราะตามที่ผมอภิปรายไปตอนต้นแอปประกันสังคมแปดร้อยห้าสิบล้านก็กรณีหนึ่งแล้ว ข้อมูลที่ผู้ทำงานในอนุกรรมาธิการ ไอ ที ของประกันสังคมพบว่านะครับยังมีโครงการแปลกประหลาดอีกมากมายที่ใช้งบแบบเกินตัว การที่ประกันสังคมเคยอยากทำการแพทย์แบบ telemed นะครับหรือการแพทย์ทางไกลด้วยเงินเจ็ดร้อยล้านนะครับ จะลงทุนในแอปช่วยการลงทุนอีกเจ็ดร้อยล้าน จะทำ Financial Gateway อีกเจ็ดร้อยล้านนะครับโดยหลงลืมไปว่าแรงงานไทยในกองทุนประกันสังคมเนี่ยยังขาดสวัสดิการขั้นพื้นฐานในการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกมากขนาดไหนซึ่งนั่นเป็นงานหลักที่ท่านควรจะต้องทำนะครับ แปลกที่สี่ครับท่านประธานครับโครงการนี้ไม่โปร่งใส ด้วยความที่ผมก็อยากทราบนะครับ ว่าการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ใช้งบประมาณของประชาชนในการทำงาน หลายร้อยล้านบาทเนี่ยไปทำอะไรแปลกๆทั้งหมดนี้เป็นยังไงไปมีที่มาเป็นยังไงมายังไงนะฮะผมก็เลยอยากรู้ว่ามีการอัปโหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องไว้ในเว็บไซต์ของประชาของประกันสังคมยังไงบ้างนะครับ จนเลื่อนไปเจอหน้าเพจที่อาจจะเกี่ยวข้องนะฮะผมก็ตกใจมากนะครับตอนนี้ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะ ที่รับฟังการอภิปรายในตอนนี้รวมถึงท่านสมาชิกรัฐสภาทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับสปสนะครับลองคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของประกันสังคมพร้อมกันนะฮะและคลิกเข้าไปที่ เกี่ยวกับสปสนะครับจากนั้นก็คลิกแท็บย่อยที่ชื่อว่า ผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงนะครับและคลิกต่อที่หัวข้อข่าวสารจาก ซี ไอ โอ นะฮะซึ่งย่อมาจาก Chief Information Officer นะฮะเราจะพบสิ่งที่น่าตกใจมากนะครับ นั่นคือข้อมูลการประชุมของอนุกรรมาธิการพิจารณาระบบสารสนเทศที่อัปโหลดไว้ตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับคือเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว และที่น่าตกใจนะครับมากไปกว่านั้นนะฮะคือเมื่อเราลองคลิกไปดูไฟล์นะครับผมยิ่งตกตะลึงเข้าไปอีกครับ เนื้อหาการประชุมนะฮะสั้นง่ายได้ใจความมากอันนี้คือไฟล์ที่อัปเดตตั้งแต่เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปดูที่ไฟล์นะครับ ขึ้นแค่ว่าทดสอบไฟล์ แปลกไหมครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เว็บไซต์ประกันสังคมนะฮะไม่ได้อัปโหลดข้อมูลที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างระบบสารสนเทศมาเกือบสิบปีแล้วใช่หรือไม่ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาการใช้เงินของคนทำงาน นับสิบล้านคนในประเทศนี้โดยไม่มีการตรวจสอบว่า ได้ใช้จริง ใช่หรือไม่ และไม่มีการตรวจสอบว่าเงินไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทำงานในประเทศนี้ที่ต้องกัดฟันส่งยอดในทุกๆเดือนเนี่ย มีการตรวจสอบจริงใช่หรือไม่ ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับที่มาจากภาคธุรกิจ ผมยอมรับไม่ได้กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเงินกองทุนประกันสังคมเป็นของผู้ส่งเงินสมทบนะฮะหรือพูดง่ายๆว่าเป็นของแรงงานไทย การใช้งบประมาณกองทุนประกันสังคมเนี่ย มันสะท้อนคุณภาพชีวิตของแรงงานในประเทศไทย ไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับดังนั้นการที่ ประกันสังคมไม่เปิดเผยว่าเงินของแรงงานไทยนับร้อยนับพันล้านบาทต่อปีนะฮะถูกใช้ในการทำอะไรบ้าง การที่เราการที่กอง การที่บอร์ดประกันสังคมนะครับไม่จัดสรรสวัสดิการที่ตรงจุดให้กับพี่น้องแรงงานไทยแต่กลับเปิดช่องให้คนไม่กี่คนได้เสวยสุขบนหยาดเหงื่อของพี่น้องแรงงานไทยจะไม่ส่งผลดีต่อแรงงานไทย อุตสาหกรรมไทยและเศรษฐกิจไทยในอนาคตครับ ท้ายสุดนี้ครับ ผมอยากให้สำนักงานประกันสังคมออกมาชี้แจงต่อกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะฮะช่วยกรุณาเพิ่มความโปร่งใสโดยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างที่ผ่านมา ตลอดจนที่ว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการนำเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างเข้าสู่ระบบดิจิทัล เปิดให้สาธารณชนเข้าถึงได้มากขึ้น การไลฟ์สดประเด็นที่เกี่ยวข้องการใช้งบประมาณประกันสังคมมากขึ้นนะฮะเพื่อให้เกิดความสำนึกความรับผิดชอบมากขึ้น และผมอยากจะเรียกร้องนะครับให้องค์กรอิสระที่มีอำนาจในการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสตงปปชนะครับทำหน้าที่ในเชิงรุกมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโครงการสองร้อยล้านนี้นะฮะและอีกหลายโครงการที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ผมอยากชวนทุกคนคิดต่อจากนี้นะครับว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาของของสำนักงานประกันสังคมจนเหตุการณ์ที่มีกลิ่นไม่ดีล่าสุดนี้นะครับ สำนักงานประกันสังคมยังควรขึ้นตรงต่อระบบบริหารราชการอยู่หรือไม่ หรือควรจะออกจากการควบคุมของ กระทรวงแรงงานเหมือนที่สปสชหรือกองทุนสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติแยกบทบาทการบริหารงบประมาณออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วไปเน้นระบบบริหารแบบมืออาชีพเพื่อให้เกิดความโปร่งใส เกิดประสิทธิภาพและสามารถตอบสนองต่อประโยชน์ของแรงงานไทยและเศรษฐกิจไทยได้ดียิ่งมากขึ้นครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ